สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจออีกแล้วครับ ในรายการ ONE ลุมพินีที่ หนึ่งสามศูนย์ ไม่รู้ว่ารอกันอยู่หรือเปล่านะอ่ะไปดู fight card กันเลยดีกว่าครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการ์ดมันเป็นการ์ดที่โอ้โหทั้งหนักทั้งเก๋านะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคู่เนี่ยเอาเรื่องกันเลยนะครับไล่ตั้งแต่คู่แรกเลยครับ เอ็ม เอ็ม เอ คู่นี้ก็น่าจับตามองครับ ชายานออชักเจอกับทางด้านอิมรานชาดีเอฟนะครับเออต้องบอกนะชนกันครั้งนี้เนี่ยมีแตกหักแน่นอนครับสำหรับคู่นี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับคู่ที่สองเปิดมาคิกบ็อกซิ่งในรุ่น strawweight นะครับอัลฟี่เจอทางด้านโซมะโอ้โซมะนี่น่าจับตามองครับเพราะว่ามาด้วยความเร็วแน่นอนและที่สำคัญเลยการ์ดการ์ดนี้อยากให้สังเกตครับว่านี่คือการ์ดที่กำลังจะ run ให้รุ่น strawweight กับ atomweight active นะครับนะเออรุ่นเล็กจะมา active กันในการ์ดนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเกมการปะทะที่รวดเร็วทันใจแน่นอนแล้วก็สเต็ปเท้าที่ไฟแลบออกหมัดกันแบบทันกันแน่นอนครับสำหรับการนี้รุ่นนี้มันชื่อขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วอยู่แล้วนะนะคู่ที่สามนะครับก็ต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเจอกันในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเออก็ยังอยู่เหลือบๆใน gap ของ strawweight เหมือนกันนะครับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยโหไล่กันเนี่ยน่าจับตามองจริงครับคู่ที่สี่แสนศักดิ์นะครับเจอทางด้านลีนุสนะครับในกติกา muaythai ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับและคู่ที่ห้าโหรุ่นใหญ่เลยครับในรุ่นไลท์เวทนะครับทางด้านไททัศน์นะครับเจอไทหลิวฉวนนะครับจากเมืองจีนคู่นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าชั่วโมงนี้ออสเตรเลียกำลังมาจริงๆครับนักชกจากออสเตรเลียกำลังจะมาไล่ล่าแชมป์ในศึก ONE หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่หลังๆมาเนี่ยสังเกตดูดีๆครับว่าต่อยดีเหลือเกินอาวุธค่อนข้างสวยงามเลยสำหรับนักสู้จากออสเตรเลียไปจับตามดูดีๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคู่ที่หกนะครับก็เอกอินเตอร์ของเราครับสัปดาห์นี้ครับซ่อนรักแฟร์เท็กเจอทางด้านยามีน พี เค แสนชัยครับต้อนรับการกลับมาเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหัวจะออกหน้าไหนคู่ที่เจ็ดทับทิมทองกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่หายไปนานเจอทางด้านขุนศึกเลยภาคนี้ก็เป็นภาคสองทั้งคู่นะครับหลังจากที่เคยประมือมาแล้วและคู่ที่แปดครับทางด้านตีใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้าเจอทางด้านสิงห์ดำนะครับต่อยกันในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์อ่ะตีใหญ่นี้น่าจับตามองมากพอสมควรเลยครับและคู่ที่เก้าครับ muaythai ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ลำน้ำโขง บี เอส muaythai เจอทางด้านชาติมังกรชอห้าพยัคฆ์นะครับอ๋อต้องบอกงี้ครับว่าชาติมังกรน่าจับตามองเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถเอาเรื่องกับทางด้านลำน้ำโขงได้หรือเปล่าอันนี้ก็ภาษีน่าจะไปออกทางด้านลำน้ำโขงซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้น่าดูครับคู่ที่สิบนะครับก็เป็นทางด้านเดชชวลิตเจอทางด้านอีวานอ่าอันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านอีวานเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันส่วนคู่ที่สิบเอ็ดนะครับทรงชัยน้อยนะครับเจอทางด้านสไลทานคีเซนนะครับเขากลับมาแล้วครับสำหรับทางด้านทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหลังจากที่สะดุดแพ้กับทางด้าน ทางด้านนั่นแหละครับ <coughs> ทางด้านคุณครูไปนั่นแหละครับแล้วก็เสียตั๋วนะครับไม่ได้ไปที่ ONE หนึ่งเจ็ดสามนะครับโอ้น่าเสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ทางด้านหนุ่มสุรินทร์ไปชิงกับนาดากะก่อนแล้วแชมป์เนี่ยจะกลับไทยหรือว่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่เป็นไรแต่คนถัดไปที่จะได้ไปคว้าชัยแน่นอนหรือว่าไปชิงแน่นอนเนี่ย ก็คือทรงชัยน้อยนี่แหละนะครับยังอยู่ในเรดาร์เช่นเคยเพราะนั้นแล้วหัวยอดที่ใครไม่รู้แหละคิวต่อไปทรงชัยน้อยได้ชิงแน่นอนนะครับและคู่เอกของเราสัปดาห์นี้นะครับนนทชัยจิตรเมืองนนท์เจอทางด้านโซเนอร์เซนนะครับในรุ่นพิกัดแบนตัมเวทนะครับต้องบอกงี้ว่าไฟนี้นนทชัยเองก็ลดเวทลงมานะครับจากเดิมทีเนี่ยต่อยแฟเธอร์สัปดาห์นี้ เดือนนี้ลงมาต่อยที่แบนตัมเลยนะครับก็ไม่รู้กันว่าร่างของแบนตัมแกจะ lean ลงมาแล้วก็จะเพิ่มความพลิ้วไหวอะไรยังไงจะดูดีเหมือนทางด้านเต็งหนึ่งไหมเดี๋ยวต้องไปรอดูประเมินรวมๆสักทีและสัปดาห์นี้นะครับผมคัดมาอย่างนี้ครับสามคู่หลักก็คือเปิดที่คู่ของซ่อนรักก่อนนะครับและคู่ของทับทิมทองแล้วก็ปิดท้ายด้วยนนทชัยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะที่อยากให้ดูเป็นพิเศษนะครับนะไปกันเลยในคู่แรกครับเป็นคู่เอกอินเตอร์ของเรานะครับต่อยในกติกา muaythai ในรุ่นพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับ ซ่อนรักแฟร์เท็กซ์มีคิวปะทะเดือดกับทางด้านยามีน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับก็ต้องบอกงี้ว่าห่างหายไปนานเลยครับสำหรับยามีนและไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับโอ้ดูไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับทางด้านซ่อนรักเพิ่งต่อยไปไม่นานเจอทางด้านสมิงดำแล้วก็แพ้แต้มไปก็ค่อนข้างที่จะสะท้านสายตามากพอสมควรเลยนะครับส่วนด้านยามีนเองครับโดนอิบบากิมกดน็อกไปก่อนที่จะพักหายไปยาวเลยนะครับก็ไม่รู้กันว่ามีอาการบาดเจ็บด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามองในมุมของร่างกายยามีนดูดีกว่าเลยนะครับในเรื่องของส่วนสูงสิบเซนติเมตรตรงนี้มีผลจริงนะครับเพราะว่าเดิมทียามีนเนี่ยช่วงชกช่วงเตะยาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วเจอซ่อนรักที่สั้นกว่าสิบเซนติเมตรตรงนี้แล้วก็มีลักษณะที่ว่าตันๆนะครับช่วงตัวยาวพอๆกับขาอะไรประมาณนี้ครับการออกแข้งอาจจะเสียเปรียบทางด้านยามีนหรือเปล่าถ้ายามีนยืนอยู่ในระยะที่ มีผลแล้วแล้วก็หูคองซ่อนรักก็น่าเลาะเหมือนกันนะครับในวันนั้นเออน่าคิดตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะฟอร์มภาพรวมนะครับซ่อนรักต่อยมาเยอะกว่านะครับแล้วก็ดูดีอยู่นะครับที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยามีนเองต่อยน้อยกว่าแต่ว่าก็ดูดีเหมือนกันที่ หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซูมไปดูในอัตราการปิดเกมดีกว่าทางด้านซ่อนรักต้องบอกงี้ครับว่าจากตัวเลขมันฟ้องแล้วนะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ใช่มวยประเภทเดือดเลือดพล่านชิงการปิดเกมมากนักสักเท่าไหร่จะเน้นไปทางชั้นเชิงนะครับแล้วก็มีลูกเล่นนั่นแหละตามสไตล์ของเขานะครับเลาะเลาะเลาะเกาะเอวกันไปอะไรประมาณนี้ส่วนทางด้านยามีนต้องบอกอย่างนี้นะครับ ต่อยมาไม่กี่ไฟก็จริงแต่ก็กด เค โอ ไปแล้วก็ ที โอ ไปแต่ไฟที่กด ที โอ เนี่ยมันไวจริงๆครับเพราะว่าดอกที่เตะไปเนี่ยเหมือนกับว่ากระดูกที่มือของทางด้านอุรากีเนี่ยปิ้นขึ้นมาเลยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจถ้าใครจำภาพเหตุการณ์ได้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าโหสยดสยองแค่ไหนนะครับส่วนไฟถัดมาก็มาโดน เค โอ นั่นแหละครับถ้าช็อตนั้นไม่ไปแลกหมัดผมว่ายามีนแจ้งเกิดเลยนะไฟนั้นนะเสียดายเหมือนกันไม่เป็นไรไฟนี้เอากันใหม่นะครับ มองในมุมของอาวุธผมว่าหมัดเท้าเข่าศอกมีครบด้วยกันทั้งคู่เลยครับน่าอร่อยเลยแหละถ้าได้ตีได้เตะได้ออกกันแล้วเนี่ยโหครบเครื่องแน่ๆสำหรับคู่นี้ถ้ามองในมุมของซ่อนรักแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเชิงหนานะครับชัวร์แล้วค่อยออกนะช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นี่แหละโลโก้ของเขาเลยถ้าไปดูในวิธีการต่อยของเขาแล้วเนี่ยเตะตัดหนักมากครับสำหรับทางด้านซ่อนรักนะครับบทจะบู๊บทจะออกก็น่ากลัวสุดนะครับหมัดเนี่ยน่ากลัวมากสาดไปแต่ทีถ้าคิดว่าอยู่ในสภาพที่แบบว่า ออกไปแล้วตายไหมปุ๊บเนี่ยก็จะรีบไปกอดทันทีเพื่อเป็นการเบรกเกมมันก็เป็นวิธีการชกของเขานะครับเป็นแผนเป็นอะไรของแกไปหลายคนจะมองว่าโอ้ยมากอดมาปั้มหรือว่าว่ามวยอะไรเนี่ยให้มองอย่างนี้ครับว่ามันคือเกมแผนมันคือลักษณะในการเก็บกินวินแต้มนั่นแหละครับเพราะแล้วอย่าไปว่าแกนะครับก็เป็นสไตล์ของเขาไปแล้วกันเป็นเอกลักษณ์แล้วกันส่วนมุมของยามีนต้องบอกอย่างนี้ว่าซ้ายคมเลาะคอครับเออเลาะคอยังไงล่ะล่ะยามีนเป็นคนหนึ่งครับที่เท้าไววางแข้งสูงมากๆนะครับแล้วก็เตะแต่ละทีเนี่ยหวังผลได้เลยน่ากลัวมากนะครับในลูกเลาะก้านคออะไรเงี้ยนะครับน่ากลัวสุดเลยและที่สำคัญเลยเป็นคนครับที่ใช้ body ร่างกายได้ดีมากยืนระยะดีครับอยู่ในระยะที่พร้อมที่จะถีบพร้อมที่จะสาดแข้งตลอดไม่ปล่อยให้ตัวเองเสียเปรียบนะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันเข้าสู่ระยะที่มันอันตรายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีปัญหาที่ช่วงท้องนะครับเพราะว่ารูปร่างที่มันบางกว่านั่นแหละครับอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่จะทนต่อแรงกระแทกหรือแรงปะทะได้ไม่ดีเท่าทางด้านซ่อนรักถ้าโดนหนักๆจังๆอาจจะมีตัวงอก็ได้เพราะนั้นเดี๋ยวมาดูภาคนี้ครับเพราะว่าเหมือนว่าแกมาทำร่างกายที่ค่ายก็ระยะหนึ่งแล้วนะครับอาจจะมีร่างกายที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะแล้วก็วางแข้งดีอยู่แล้วเนี่ยเออก็น่าจับตามองกันไปไปดูภาพรวมดีกว่าสำหรับคู่นี้ไฟล์ล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็ถือว่าไม่ได้ดูดีนักนะครับส่วนเรื่องของร่างกายผมว่า ถัวๆกันแล้วนะคนละหนึ่งก็เจ้าๆกันไปนั่นแหละไม่ได้เหลื่อมล้ำมากเท่าไหร่อาจจะมีทางด้านยามีนั่นแหละที่ในเรื่องได้เรื่องของช่วงเตะช่วงชกไปนะครับนิดหน่อยครับส่วนภาพรวมนะครับผมมองว่าทั้งคู่ไม่ได้แย่เลยในเรื่องของฟอร์มครับถือว่ายังอยู่ในช่วงที่โอเคนั่นแหละครับในเรื่องของอาวุธผมว่าครบเครื่องทั้งคู่เลยแต่ความดุดันเนี่ยผมว่ายามีนเนี่ยแข้งแกเนี่ยยังคงอันตรายกว่าทางด้านซ่อนรักประมาณนึงแม้ว่าซ่อนรักจะมีจังหวะที่เข้าไปโถมไปต่อยไปสาดหมัดไปว่ายน้ำบ้างเนี่ยที่มันดูแล้วอันตรายมากเนี่ยแต่มองแล้วท่านในมุมของชั้นเชิงเนี่ยยามีนยังน่ากลัวกว่าในการออกแข้งดักแทงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะแล้วเนี่ยพอมองเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยตัวเลขมันไหลไปทางยามีนครับยามีนมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะสูงกว่าทางด้านซ่อนรัก แปดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ทีนี้พอประเมินแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ยังคง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสชนะเหมือนกันทั้งคู่นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินกันแล้วว่าคู่นี้เนี่ยมันมีคีย์อะไรบ้างที่เป็นนัยยะสำคัญในการเดินเกมของทั้งคู่ในวันนั้นหากมันเกิดขึ้นมันอาจจะออกอย่างนี้หรือเปล่าครับซ่อนรักเองเนี่ยคีย์สำคัญเลยเนี่ยที่แกต้องทำแน่ๆเลยเนี่ยก็คือต้องหน่วงจังหวะครับดักทางด้านยามีนเนี่ยนะครับเตะออกมาหรือว่าปล่อยให้ยามีนเดินเข้ามาจี้ในระยะที่หมัดของเขามันทำงานได้หรือไม่ก็ รอเลยครับรอสาดแข้งแรกกันเลยครับคนนึงเตะตัดล่างคนนึงเตะตัดบนนะครับแล้วก็ใช้เชิงนะครับในการเบรกเกมของยามีนเข้าไปกอดนะครับและจังหวะที่เข้าไปกอดเนี่ยอาจจะไปตุ้ยท้องยามีนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจส่วนมุมของทางด้านยามีนแน่นอนก็ต้องชิงออกนะครับเตะสาดโต้ตลอดนะครับและที่สำคัญต้องถีบเบรกไม่ให้ทางด้านซ่อนรักนะครับเข้ามารวบเอวที่สำคัญต้องขยันทำนิดนึงเดินเยอะๆรักษาระยะดีๆถ้ายามีนทำได้ผมบอกเลยครับมันมีโอกาสในการเก็บกินวินไปอยู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาเลือกกันดีกว่าครับถ้าคุณชอบออกชัวร์กินแต้มมาทางนี้เลยครับซ่อนรักแต่ถ้าเกิดว่าชอบถล่มแลกหวังผลมายามีนเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองอย่างนี้ครับว่า ถ้ามันมีเกมในการเตะแลกกัน คนหนึ่งเตะตัดล่างก็คือในมุมของซ่อนรักใช่ไหมซ่อนรักเตะตัดล่างซ้ายเจอซ้ายนะครับเตะตัดล่างปุ๊บ มันก็ยังมีมุมอยู่ถ้ายามีนสลับกันหรือว่าฮุกดักก็มีโอกาสเก็บทางด้านซ่อนรักได้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันถ้าซ่อนรักเดินเข้ามาต่อยว่ายน้ำคือแกจะต่อยแบบ หวานไปเงี้ยแกไม่ได้ออกหมัดอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ถ้ามันอยู่ในระยะที่ยามีนวางแข้งได้ดีเนี่ยก้านคอของซ่อนรักมันหวานเหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามว่า สัปดาห์นี้ผมมองไปทางไหนสำหรับคู่นี้โอ้พูดไปขนาดนี้แล้วนะครับก็ต้องเป็นยามีนแล้วนะครับยามีนการกลับมาภาคนี้น่ารุ้นนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยด้วยสไตล์การชกเนี่ยไม่เป็นสองรองใครผมยังมองครับว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการต้อนรับการกลับมาที่สวยหรูสำหรับยามีนนะครับนะไปไปกันต่อในคู่ที่สองสำหรับสัปดาห์นี้ที่เรียงกันมาคือคู่ที่เจ็ดครับต่อยกันในกติกา muaythai ในรุ่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับคือคู่ของทับทิมทองกับขุนศึกยินดีต้อนรับการกลับมาสำหรับทับทิมทองด้วยครับแล้วก็โหได้มาเจอขุนศึกด้วยเพราะนั้นแล้วเนี่ยทั้งคู่เคยเจอมาก่อนครับแล้วก็กลายเป็นทางด้านทับทิมทองแหละใช้ความเก๋าดับความเร็วของขุนศึกไปนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยภาคสองเนี่ย เจอกันในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ซะด้วยต้องบอกเลยว่ามันเดือดกว่าภาคแรกแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่ต่างรู้กลืนรู้ไตของกันแล้วกันแล้วเนาะเออคนนึงรู้แล้วนะว่าเอ้ยไอ้นี่มันไวแค่ไหนคนนี้ก็รู้แล้วนะว่าอาวุธเขาออกยังไงหลวมตรงไหนอะไรยังไงก็มารอดูอีกทีครับว่าใครจะใช้ความเก๋าเบียดกินกันไปอ่ะไปดูในฟอร์มล่าสุดของคู่ก่อนดีกว่านะครับทางด้านทับทิมทองเนี่ยแพ้บาริโลกมาโดนบาริโลกน็อกไปนะครับนะส่วนทางด้านขุนศึกเนี่ยเพิ่งแพ้แต้มมาทางด้านชาติพิชิตนะครับนะไปดูในเรื่องของร่างกายนะครับก็ต้องบอกงี้ว่าในส่วนสูงเนี่ยปาดหัวตัวเท่ากันเลยครับสำหรับสองคนนี้แต่ว่าทางด้านขุนศึกจะได้ความสดมากกว่าในสามปีก่อนนี้นิดหน่อยครับไม่ได้ก้อมแก้มขนาดนั้นฟอร์มภาพรวมสถิติเนี่ยทั้งคู่ถือว่าดูดีใช้ได้เลยครับคนนึงถืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านขุนศึกเนี่ยถืออยู่ ห้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับอัตราการปิดเกมต้องบอกงี้ว่าทับทิมทองก็โอ้โหดูเดือดเหมือนกันนะครับนะ น็อกเอาท์นะครับเปอร์เซ็นต์น็อกเอาท์ในการปิดเกมเนี่ยถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับในมุมของขุนศึกเนี่ยหูเดือดกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยพอตีรวมๆกันแล้วมองไวๆแล้วเนี่ยมันประเมินได้เลยนะว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกสูงจริงในภาคที่สองนะครับนะเออมีนับมีน็อกเกิดขึ้นแน่ๆครับสำหรับคู่นี้มาเดือดแน่นอนไม่รู้แหละจะออกทางไหนไปดูกันอีกทีแล้วกัน ในมุมของอาวุธผมมองว่าทั้งคู่หมัดเท้าเข่าศอกออกครบแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเจอกันครั้งแรกนี่ก็ใส่กันนัวแล้วนะครับแต่ภาคนี้ผมว่ามันจะนัวยิ่งกว่านะครับมองในมุมของขุนศึกนะครับรู้อยู่แล้วนะว่าคนนี้เนี่ยสดคมเร็วแรงนะครับต่อยแต่ละทีนี่ speed จัดจ้านชัดเจนเลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยจุดเด่นเขาคือเคลื่อนที่ต่อยแบบโหดูดีเลยครับสามารถประยุกต์ต่อยอดไปต่อยคิกบ็อกซิ่งได้สบายนะครับจังหวะการใช้ footwork การเข้าการออกการออกหมัดสาดแข้งของแกนี่บอกเลยครับปรับนิดหน่อยอร่อยแน่ไปต่อยคิกบ็อกซิ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับนะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสอเดย์จะส่งต่อยคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าในอนาคตนะครับนะที่สำคัญเลยครับเป็นคนนึงที่ออกหมัดอันตรายมากครับหมัดชุดค่อนข้างที่จะชัดเจนเข้าเป้าเข้าดอกทุกทีเลยครับในการต่อยต่อย overhead ต่อย อัปเปอร์คัตต่อยฮุกเนี่ยมีครบจริงๆสำหรับขุนศึกนะเป็นคนหนึ่งที่นัวได้ทุกมิติจริงๆไม่ว่าจะเป็นระยะการเตะหรือว่าเข้าไปต่อยนะครับประชิดวงในมีหมดส่วนในมุมของทางด้านทับทิมทองต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเก๋าหนักเชิงสูงครับเออครับ ความเก๋ายังคงใช้ขู่ได้และที่สำคัญเลยใช้โอกาสไม่เปลืองครับสามารถกดคู่ต่อสู้ล่วงอย่างนี้ได้เลยนะครับในบางจังหวะเพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้นบทจะบู๊ก็บู๊สุดเลยครับสนที่ไหนล่ะว่าจะล่วงว่าจะแตกนะครับใส่หมดแล้วก่อน ส่วนในมุมที่ บทจะแลกนี่ก็ต้องแลกแบบพร้อมเสี่ยงจริงครับสำหรับทางด้านทับทิมทองไม่ได้กลัวเลยนะว่าใครจะอะไรยังไงครับแต่ไอ้จังหวะที่เข้าไปแลกนี่แหละมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่หลายๆคนคงเห็นแล้วนะว่าแกไปแบบไม่มีการ์ดไม่มีระบบป้องกันเลยมันก็เลยเป็น จุดจุดหนึ่งนี่แหละครับที่ถ้าขุนศึกทำการบ้านมาดีภาคนี้มันจะเป็นการสางแค้นก็ได้นะครับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ย คู่นี้เนี่ยบอกเลยครับน็อกนับมีแน่นอนครับแล้วถ้าไปย้อนดูดีเนี่ยไฟที่ทับทิมทองเจอทางด้านบรรลือโลกเนี่ยจะเห็นหลายๆอย่างเลยนะที่แกเนี่ยเผยเห็นอย่างเช่นว่าจังหวะที่แกเร่งเกมมากเกินไปครับเหมือนว่าประมาทปุ๊บระบบป้องกันไม่ทำงานเลยนะครับโดนบรรลือโลกเล่นซะไปไม่เป็นเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปว่าอีกทีแล้วกันนะครับไปดูภาพรวมกันดีกว่าครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าไฟล่าสุดก็ถือว่าไม่ได้ดีทั้งคู่นะครับส่วนร่างกายผมว่าพอๆกันฟอร์มภาพรวมอยู่ในสถานะที่ใกล้เคียงกันครับอาวุธมีดีเหมือนกันความดุดันผมมองว่าพอกันเลยแล้วกันครับว่าคนหนึ่งสองในสามคนหนึ่งห้าในหกเนี่ยคือไม่ได้แย่นะครับสำหรับการปิดเกมนะเออเพราะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยไม่ต้องมองอะไรเยอะเลยครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แน่นอนนะครับแล้วมีโอกาสปิดเกมสูงมากๆนะครับด้วยการกดน็อกกดนับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้ขอไม่ใส่นะครับว่าจะต้องมีคีย์มีคืออะไรมันเดินบวกกันแต่ยกแรกแน่นอนครับเอางี้ครับคู่นี้ครับยกแรกเนี่ยอาจจะเดินบวกกันดูเชิงนิดหน่อยแหละว่าใครจะออกอะไรยังไงเพื่ออ่านสเต็ปอ่านจังหวะนิดนึงส่วนยกสองขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแบบ พีคประหลอดแตกแน่นอนแล้วคู่นี้เนี่ยไม่ต้องมีคีย์อะไรมากมายเลยเพราะว่าคู่นี้มันเน้นกันที่จังหวะแล้วก็ความอดทนล้วนๆเลยอดทนยังไงเนี่ยแหละอดทนว่าใครจะออกจะเผยให้เห็นก่อนว่าจังหวะนี้สาดมาแล้วพลาดเห็นข้อผิดพลาดพอเห็นข้อผิดพลาดกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดเกมกันถล่มกันแน่นอนครับคนนึงจะถล่มด้วยหมัดแต่คนนึงนี่แหละจะเดินบี้แล้วออกศอกออกทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะว่าภาคนี้มันจะเป็นของใครถ้าเกิดว่าชอบความสดความซิ่งก็มาทางนี้เลยครับขุนศึกมีให้แต่ถ้าเกิดชอบความนิ่งๆแล้วรอถล่มแบบชุดใหญ่เนี่ยทับทิมทองยังคงกางโลโก้นี้อยู่เต็มอกแน่นอนครับแต่ในจังหวะที่รอถล่มนิ่งๆเนี่ยแหละครับถ้าได้ถล่มแล้วแล้วก็ใส่หมดทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังเสี่ยงอยู่นิดนึงเพราะนั้นเราก็คงต้องเลือกว่าชอบแบบไหนละกันแต่ถ้าถามว่าผมชอบแบบไหน คิดไม่เยอะเลยผมยังชอบทับทิมทองอยู่ครับสำหรับคู่นี้ผมยังเชื่อว่าสไตล์การต่อยของแกเนี่ยด้วยความดุดันที่มีความเก๋าที่มีประสบการณ์ที่มีเนี่ยยังคงใช้ขู่ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็การกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการกลับมาของทับทิมทองที่อาจจะส่งผลไปสู่ปีหน้าก็ได้ถ้าไฟนี้ปิดเกมได้อย่างสวยงามครับปีหน้าอะตอมเวทมาแล้วทับทิมทองอยู่ในอยู่ในโบเลยหนึ่งคนเลยที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับนะแล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่อาจจะเวียนไปเจอ คนอื่นๆด้วยในรุ่นนี้นะครับนะเอออ่ะไปดูคนอื่นกันบ้างดีกว่าคู่ถัดมาก็คือคู่เอกของเราแหละคู่สุดท้ายแล้วครับก็คือคู่ของทางด้านนนทชัยกับโซเนอร์เซนคู่นี้ก็ต่อยกันในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ อย่างที่ว่ากันครับนนทชัย downweight ลงมาครับจากรุ่นเฟเธอร์เวทลงมาต่อยในรุ่นแบนตัมเวทนะครับลดน้ำหนักลงมาแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคัดมากี่ปอนด์ครับถึงสิบปอนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าถึงสิบปอนด์เนี่ยบอกเลยว่ามีผลแน่นอนครับเออแล้วถ้า lean lean มาแล้วก็โอ้โหกล้ามเนื้อฟูๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไฟนี้จะพริ้วขนาดไหนสำหรับทางด้านนนทชัยครับนะไฟล่าสุดของคู่ครับต้องบอกอย่างนี้ว่าโอ้แย่ทั้งคู่เลยนะครับคนนึงน็อกมาคนนึงแพ้มานะครับไม่มีความ progress เลยนะครับสำหรับทางด้านโซเนอร์เซนครับแต่ไม่เป็นไรครับมวยมันแพ้ทางกันครับโดนวรพลจับตีไปนั่นแหละไปไม่เป็นกันครับสำหรับไฟนั้นส่วนนนทชัยก็โดนไดอาเคฟนะครับจิ้มร่วงป่านะครับนะมองในมุมของร่างกายครับนนทชัยสดกว่านิดหน่อยครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นส่วนเรื่องส่วนสูงเนี่ยสองเซนติเมตรปาดหัวตัวเท่ากันครับไม่ได้เหลื่อมกันมากนะเท่าไหร่หรอกฟอร์มภาพรวมนะครับสถิติ win rate นนทชัยดูดีกว่าครับต่อยน้อยกว่าแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยไม่ได้แย่เนาะมีดีกรีแชมป์ Road to ONE ด้วยนะครับส่วนทางด้านโซนเซนเนี่ยต่อยมาอย่างยาวนานยังคงรักษาสถิติได้อยู่อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับไอ้หนุ่มคนนี้และที่สำคัญอัตราการปิดเกมสูงด้วย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามน็อกกับหนึ่ง ที เค โอ โอ้โหสุดๆจริงๆครับโกลเด้นบอยคนนี้ส่วนในมุมของทางด้านนนทชัยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปิดเกมไปแค่เกมเดียวในการกดน็อกทางด้านดิมิทรีคอฟตุนครับหนึ่ง เค โอ เท่านั้นครับยังคงไม่ได้โชว์ให้เห็นเลยในเรื่องของความดุดันและอันตรายนะครับมองในมุมของอาวุธเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าความครบเครื่องเนี่ยมันไหลไปทางนนทชัยจริงๆครับวงนอกวงในมีให้เห็นอยู่แล้วส่วนทางด้านโซนเซนเนี่ยวงในอาจจะมีแค่ ดักแทงเข่านะครับแล้วก็มีศอกเล็กน้อยแต่ถ้าโดนจับโดนปล้ำดีแล้วเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะไปดูในไฟที่เจอวรพลแล้วกันโอ้โหเห็นจริงครับว่าโคตรจะแพ้ทางนะครับแล้วก็แก้ยากมากเอาว่าอย่างนี้เลยดีกว่านะถ้าเจอในภาคสี่โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกหน้าเดิมหรือเปล่าอ่ะไปดูในมุมของโซนเซนดีกว่าครับต้องบอกงี้ว่าคมหนักและละเอียดครับนี่คือสไตล์ของแกเลยออกเร็วออกคมนะครับแล้วก็การเข้าออกเนี่ยสไตล์คิกบ็อกซิ่งเลยครับดักแทงได้จ่ายหมัดที่เรียกได้ว่าไวปานสายฟ้าแลบนะครับน่ากลัวมากๆครับที่สำคัญเลยเนี่ยหมัดยับหมัดหน้าของแกเนี่ยอันตรายมากครับเผลอไม่ได้เลยจิ้มคางอย่างเดียวเลยครับน่ากลัวเหมือนกันแล้วที่สำคัญเลยเจอกับทางด้านนนทชัยเนี่ยครับอย่าไปเผลอให้แกเชียวนะครับ นนทชัยจะยก ยกยกการ์ดสูงประมาณนี้ใช่ป่ะท้องเปิด ท้องเปิด คางเปิดอย่างเงี้ยแล้วหมัดของโซเนอร์เนี่ยถ้าเขาต่อยแบบล่างสลับบนก็มีโอกาสกันนะต่อยตัวงอปุ๊บแล้วก็อัปเปอร์คัตเสยอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นอีกมุมที่น่าจับตามองกันถ้ามันมี combo นี้นนทชัยอยู่ยากนะครับนะ ทีนี้นนทชัยเนี่ยต้องบอกงี้ว่าแข้งคมๆผสมในครับต้องบอกงี้เลยว่าเป็นคนที่วางแข้งขวาได้อันตรายมากครับเตะได้ทุกระยะจริงๆนะครับเตะตัดล่างเตะตัดบนมีเห็นครับเตะสูงสวยมากๆออกชุดนี่ก็วูบวาบเหมือนกันนะครับจังหวะการปิดเกมมีเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นชัดๆเท่าไหร่เพราะว่าคู่ต่อสู้แต่ละคนแข็งโป๊ครับต้องบอกงี้เลยแล้วการเจอโซนเซนครั้งนี้โซนเซนก็ไม่หมูนะครับเพราะว่าร่างกายที่ชินกับใน weight นี้มาอย่างยาวนานเนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของ speed ในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของความคุ้นชินของกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใน weight นี้อยู่แล้วส่วนนนทชัยเนี่ย down ลงมาถ้าฟิตไม่ถึงนะครับทำกล้ามเนื้อไม่ดีอาจจะรับแรงปะทะยังไม่ได้เท่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาดูในภาพรวมก่อนดีกว่าโซนเซนกับนนทชัยเนี่ยต้องบอกงี้ว่าไฟล์ล่าสุดก็ยังไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่มองกันตั้งแต่ช่วงแรกแหละเรื่องของร่างกายผมว่าดีทั้งคู่ดีคนละแบบนะครับพอภาพรวมก็ดูดีทั้งคู่อาวุธดูดีทั้งคู่นะครับมีดีคนละแบบนะครับคนนึงได้หลากหลายคนนึงได้ความเร็วนะส่วนในเรื่องของความดุดันผมมองว่าโซเนอร์เซนเนี่ยมีความดุดันมากกว่าพอตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะสูงเหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังคงมองเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้เหมือนกันเพราะว่ามัน คาบเกี่ยวมานิดหน่อยนะครับนะอ่ะเพราะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้ผมว่ามันต้องมีนัยยะสำคัญบางอย่างเกิดขึ้นถ้ามองในเรื่องของ ปัจจัยในการต่อยในวันนั้นมองในคีย์นะครับนะผมว่าเนี่ยวันนั้นเนี่ยนนทชัยก็คงต้องมาเตะยัดทางด้านโซนเซนนี่แหละแล้วก็ใช้ลูกถีบในการเบรกทำลายจังหวะบางอย่างครับแล้วก็รอดักจับในครับถ้าจับในได้แล้วแก้ได้เดินเกมเหมือนวรพลในนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าจับได้ปล้ำดีๆไล่แขนดีๆแล้วตีเพลินๆเนี่ยโซเนอร์ก็ไปไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราต้องใช้ความทนสูงเหมือนกันในการรอจับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโซเนอร์ก็คงจะชวนทะเลาะไปเรื่อยๆก็เตะตัดล่างครับแล้วก็ใช้ความเร็วนะครับในการ move เข้าออกตาม step ตามสไตล์แหละเหมือนคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ขยันเข้าออกออกมาชุดบ่อยๆเตะตัดบ่อยๆนะครับแล้วก็ หาจังหวะดีๆนะครับชวนทะเลาะนะครับล่อนนทชัยเข้ามาในเกมของเองดูดเข้ามุมบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะก็คงจะเห็นเกมอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่นนทชัยเหนื่อยแน่ๆนะครับบอกเลยต้องไปลุ้นเลยนะครับว่าร่างกายทำมาดีหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถ้าไล่โซเนอร์ไม่ทันเหนื่อยนะครับเพราะว่าคนที่ไล่โซเนอร์เซนทันเนี่ยผมบอกแล้วมีคนเดียวคือวรพลเออต้องไปดูครับว่า speed ของนนทชัยจะเป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดว่าคุณชอบดักออกคมๆนะครับก็มาทางนี้เลยนนทชัยแต่ถ้าเกิดว่าชอบเข้าออกถล่มเป็นชุดก็ต้องโซเนอร์เซนเลยครับผมมองอย่างนี้ครับว่า วันนั้นคู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่เอกที่สนุกสนุกเลยนะใช้คำว่าสนุกเลยเพราะว่าทั้งคู่ก็จะยืนสู้กันบนตรงกลางเวทีนั่นแหละครับนนทชัยเองอาจจะรับบทเป็นพ่อบุญรับตั้งแต่เปิดเกมก็ได้อาจจะสาดแข้งไปปุ๊บแล้วก็ delay ส่วนในมุมของโซเนอร์เซนก็จะ move เข้าไปต่อยนะครับแล้วก็เตะ calf kick นะครับเตะ calf kick นี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่นนทชัยแกว่งพอนนทชัยแกว่งปุ๊บเนี่ยนะครับอาวุธทุกอย่างสะบัดล่วงหมดปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนหมัดชุดของโซเนอร์เซนที่ต่อยเป็นพายุก็ได้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยจุดตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมก็ได้เพราะแล้วถ้าถามว่าผมชอบใครสำหรับคู่นี้นะผมมองอย่างนี้เลยครับว่าขออนุญาตเลยนะผมมองว่าโซเนอร์เซนนะครับด้วยความที่ว่าความชินใน weight อาวุธที่รวดเร็วนะครับความคมหลายๆอย่างแล้วก็ speed ผมมองว่านนทชัยยังมี ความเหนื่อยๆเหนื่อยๆอยู่ประมาณนึงนะครับถ้ามองเทียบกับโซเนอร์เซนแล้วเนี่ยด้วยความคุ้นชินเนี่ยโซเนอร์เซนดูอันตรายกว่าสำหรับการชกกันในครั้งนี้นะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้ครับสามตัวชอบนะครับสามตัวที่สามคนที่ผมมองว่ามีโอกาสชนะนะครับสำหรับการซูมเข้าไปแล้วเนี่ยตามนี้เลยครับโซเนอร์เซนทับทิมทองแล้วก็ยามีนครับเป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆคิดเห็นเหมือนกันไหมครับสำหรับ อี พี นี้โอ้มองยากมากนะการนี้นะผมมองไปคิดไปมองไปคิดไปครับใช้เวลาทำประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยเกิดขึ้นบางคนก็แบบพักไปนานบางคนก็แบบ ฟอร์มไม่ดีนะครับประกบเจอกันครั้งนี้มันเหมือนเป็นการแบบเรียกฟอร์มนะครับแล้วก็ทำฟอร์มด้วยเนาะเยอะแยะมากมายและที่สำคัญเลยยังมีอีกหลายคู่ที่อยากให้จับตาดูตามนี้เลยครับเปิดมาเลยคู่ที่สองครับอัลฟี่กับโซมะคู่นี้อยากให้ดูคู่ที่สามนะครับเพชรสยามกับริวกิอยากให้ดูเพชรสยามครับคู่ที่แปดตีใหญ่กับสิงห์ดำคู่นี้ผมว่าสนุกเลยนะครับตีใหญ่มาเดือดแน่นอนและคู่สิบเอ็ดครับทรงชัยน้อยไปลุ้นกันดีกว่าว่าไฟนี้จะทำร่างกายได้ดีหรือเปล่าโอ้ ดูมวยแล้วเครียดดูมวยแล้วเมื่อยดูดูช่องผมแล้วปวดคอเนี่ยก้มดูโทรศัพท์เงี้ยปวดคอบ่าไหล่เครียดเหลือเกินทำไงดี ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับ นี่ครับ Rivera Spa Massage and Wellness ครับเออนะครับก็เป็น อีกหนึ่งร้านแล้วกันครับที่อยากจะแนะนำครับก็มีหลายบริการเลยสำหรับที่คนปวดเมื่อยนะครับไม่ว่าจะปวดเมื่อยจากการทำงานนะครับหรือว่าปวดเมื่อยจากการเล่นกีฬาแวะไปใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับเขามีสปา มีนวดมียืดมียืดเหยียดอ่ะว่างี้เลยกันมีนวดสปอร์ตด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ใหม่พอสมควรเลยครับสำหรับใครที่มองหาอะไรแบบนี้อยู่นะผมแนะนำเลยครับว่าอยากให้ไปใช้บริการที่นี่จริงนะครับนะอยู่ที่ ซัตโก้สแควร์ครับแถวปิ่นเกล้านะก็สามารถตามไปดูกันได้และที่สำคัญเลยตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้เลยนะมีหลายบริการเหมือนกันครับไปเลือกใช้บริการได้นะครับไม่ว่าจะเป็น นวด sport massage นะครับหรือว่ายืดนะครับเออยืดเหยียดอะไรเงี้ยบางคนแบบเล่นกีฬามาใช่ว่าตึงตรงนั้นตรงนี้หรือว่านักมวยก็ได้ผมไม่รู้แหละใครดูช่องผมอยู่บ้างออกกำลังกายหนักตึงตรงไหนก็สามารถไปลองยืดไปลองนวดได้นะครับเออที่สำคัญเลยก็มีนวดไทยด้วยแล้วก็มีนวดอโรมาด้วยเออแล้วก็โอ้หลายอย่างอ่ะลองไปถามกันดูนะครับแต่ถ้าเป็นผมอ่ะถ้าผมแนะนำนะ สำหรับผมนะผมว่า sport massage เฟี้ยวนะครับแล้วก็ stretching program เฟี้ยวเลยนะครับไปลองใช้บริการกันดูตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับคนที่ออกกำลังกายและอยากฟื้นฟูได้เร็วขึ้นสำหรับคนที่ทำงานหรือเป็นออฟฟิศออฟฟิศซินโดรมมีอาการเมื่อยล้าก็ไปใช้บริการได้ครับนวดคอบ่าไหล่อะไรประมาณเนี้ยก็รักษาการได้เนี่ยอย่างผมเนี่ยทำงานประจำเนี่ยปวดคอบ่าไหล่เงี้ยผมไปนวดผมก็รู้สึกดีนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยลองดูครับว่าพี่เพื่อนพี่ๆที่มีปัญหาอะไรเงี้ยลองไปปรึกษาก่อนได้นะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่ามีโปรโมชั่นอยู่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแนะนำเลยนะครับอ่ะหรือว่าจะไปพักผ่อนก็ได้นะจ๊ะเอาเป็นว่าติดตามกันได้ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะ Rewelra นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลยนะ R ตัวใหญ่ E W E L R ตัวใหญ่ A นะครับอย่างนี้เลยในเพจ Facebook นะครับแล้วก็เข้าไปทักทายกับแอดมินกันได้ครับว่ามีบริการอะไรยังไงกันบ้างนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเออประมาณนี้แล้วกันฝากกันไว้หน่อยแล้วกันครับสำหรับ Rewelra Spa and Wellness นะครับผมอืมอ่ะรอบ อี พี นี้น่าจะจบลงประมาณนี้ครับยี่สิบห้านาทียี่สิบหกนาทีประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดมีเนื้อหาอะไรยังไงที่ฟังดูแล้วและแก้ระคายหูฟังดูแล้ว ตังหงิดใจเหลือเกินปาล์มต้องขออภัยวันนาทีนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าตอนหน้าแล้วกันรายการหน้าแล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้ยังมีหนึ่งศึกที่จะทำให้ดูก็คือวิเคราะห์ในศึก ยู เอฟ ซี ที่สามสองหนึ่งครับก็มีคู่ชิงแชมป์เกิดขึ้นของทอมแอสตูปินานเจอทางด้านเกณฑ์นะครับเออเดี๋ยวจะจัดทำให้ดูอีกวันสองวันแล้วกันครับหลังจากที่ on air คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ปาล์มลาไปก่อนดูให้มันกัน Thammanxxxxn ครับพี่ดูให้สนุกนะครับขอให้มีความสุขในการดูคลิปครับอย่าลืม ทักไปสำหรับคนที่สนใจบริการนวดนะจ๊ะ Rewelra Spa and Wellness